สวัสดีค่ะทุกคน Phattie Puk คลิปนี้พาไปเที่ยวโซลเกาหลีค่ะ ลงเครื่องบินรับกระเป๋าเรียบร้อยเดินออกมาซื้อตั๋วรถบัสค่ะ นั่งรถบัสไปลงที่สถานี Ibis Hotel เมียงดง ซื้อเสร็จก็เดินออกมาขึ้นรถเบอร์ หกศูนย์หนึ่งห้า เลยค่ะ สะดวกมากทุกคน ค่ารถบัส หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน วอน ตอนนี้อยู่บนรถบัสแล้วนะคะ ที่นั่งดีมากเป็นเบาะหนังนั่งสบายมากค่ะ นอนชมวิวข้างทางไปเลยค่ะ ประมาณชั่วโมงหนึ่งถึงในตัวเมืองค่ะ ยังมีหิมะอยู่เลยทุกคน แล้วมาช่วงปลายปลายเดือนกุมภาพันธ์ อุณหภูมิยังติดลบอยู่เลย หนาวมาก ถึงโรงแรมแล้วค่ะ รถบัสจอดหน้าโรงแรมเลย Ibis Hotel Seoul เมียงดง สะดวกมากไม่ต้องลากกระเป๋าไกล ขากลับก็ขึ้นป้ายเดียวกับขามาได้เลย ทางเข้าโรงแรมจะอยู่ด้านข้าง เดี๋ยวเราจะขึ้นลิฟต์ไปที่ล็อบบี้ค่ะ ล็อบบี้อยู่ชั้น สิบเก้า ชั้นบนสุดเลย ตรงหน้าลิฟต์มีป้ายบอกนะคะว่าอะไรอยู่ชั้นไหนบ้าง ขึ้นมาชั้นล็อบบี้แล้วนะคะ ตรงหน้าเคาน์เตอร์เช็คอินคนค่อนข้างเยอะนะคะ ก็เลยไม่ได้ถ่ายมา เดี๋ยวเราฝากกระเป๋าไว้ที่โรงแรมก่อน เพราะว่ายังเช็คอินไม่ได้ค่ะ ต้องบ่ายสาม นี้เป็นบรรยากาศชั้นล็อบบี้นะคะ มีโซนร้านอาหารด้วยค่ะ ทุกคนวิวจากชั้น สิบเก้า ของโรงแรม Ibis ค่ะ เดี๋ยวเราไปหาข้าวกินกันก่อน นี่เลยมื้อแรกที่เกาหลีจะเป็นอะไรไม่ได้นอกจากปูดองร้านโปรซอยแคลป สาขากังนัม สดมากเลยทุกคน สั่งทั้งปูดองซีอิ๊วแล้วก็ปูดอง spicy spicy คือเผ็ดมากทุกคน ซอสแดงคือเผ็ดสุดๆ จานนี้เป็นบีบิมบับไข่ปู แก้เผ็ดด้วยจานนี้ค่ะไข่ตุ๋น อร่อยทุกจานแต่ราคาก็แรงอยู่ กินเสร็จก็มาต่อของหวานที่คาเฟ่น็อตย่านกังนัม ร้านน่ารักมาก เค้กน่ารักสุดๆเลยทุกคน โอ้โหทุกคนโดนัทก็น่ากิน และนี่คือสิ่งที่ได้มาค่ะทุกคน ร้านนี้รสชาติคือหวานมาก หวานทุกเมนูจริงๆค่ะ คาเฟ่จะอยู่ชั้นบนสุดเลยนะคะ ร้านเขาตกแต่งน่ารักมาก ชั้นหนึ่งกับชั้นสองเขาขายพวกของจุกจิกน่ารักน่ารัก ไปดูความน่ารักกันค่ะ จาก Not Cafe เราก็เดินต่อมาเจอร้าน Line Friends ค่ะ คนเยอะมาก โซนชั้นหนึ่งตรงนี้คือต้องจองคิวนะคะ ทุกคนตอนนี้มาร้าน Wiggle Wiggle ย่านอับกุจอง น่ารักสุดๆ ไปดูข้างในร้านกัน ร้านมีทั้งหมด สี่ ชั้น เดี๋ยวเราขึ้นลิฟต์ไปชั้นบนสุดก่อน แล้วค่อยเดินลงมาทีละชั้น น่ารักถ่ายรูปได้ทุกมุมเลย มาต่อกันที่ร้าน Gentle Monster ค่ะ ตอนที่ไปเขาจัดเป็นธีมเยลลี่สีสี น่ารักอีกแล้ว จาก Gentle Monster เดินลงมาชั้นใต้ดินก็เจอกับ Nudake Cafe แต่งร้าน hip มาก ให้ความรู้สึกเหมือนมา museum แถมขนมก็หน้าตา art art ส่วนอันนี้เป็นมื้อเย็นของวันนี้ค่ะ จำชื่อร้านไม่ได้ลืมถ่าย แต่อยู่ในย่านอับกุจองค่ะ แล้วก็อร่อยทุกเมนูเลย กินเสร็จแล้วเดี๋ยวกลับโรงแรม เจอกันพรุ่งนี้นะคะ Morning เช้าวันที่สองค่ะ เมื่อคืนกลับโรงแรมแล้วลืมถ่ายห้องให้ดู ก็เลยต้องมาถ่ายตอนเช้าห้องก็จะรกๆหน่อยนะคะ เราจองเป็นห้อง Standard Double Room มุมตรงนี้ก็จะเป็นที่แขวนเสื้อผ้าค่ะ แล้วก็มีตู้เซฟให้ด้วย ข้างล่างก็จะเป็นตู้เย็นค่ะ ที่นี่ไม่มีน้ำเปล่าให้นะคะ มาดูห้องน้ำค่ะ เริ่มต้นเช้าวันนี้ที่ Dior Cafe ย่านซองซูค่ะ ร้านสวยดูดีมากเลยทุกคน โชคดีที่เขามีโต๊ะว่างพอดีเราก็เลยได้เข้ามากินค่ะ ไม่งั้นต้องจองล่วงหน้า อันนี้คือเมนูที่เราสั่งค่ะ มาต่อกันที่ห้างโคเอ็กซ์ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปห้องสมุดกัน จะดานถึงแล้วค่ะห้องสมุด Starfield Library อยู่ชั้นใต้ดินนะคะ วันนี้เป็นวันเสาร์คนก็จะเยอะหน่อยค่ะ มื้อเย็นวันนี้พามากินอาหารทะเลสดและถูกที่ตลาดปลานอยางจิน เป็นตลาดปลาที่ใหญ่สุดในโซลเลย มีสองชั้น ตลาดนี้อยู่ไม่ไกลจากเดอะฮุนไดโซลด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปเลือกของสดกันค่ะ พอเราซื้อเสร็จเราก็ขึ้นไปชั้นสอง ชั้นสองจะมีร้านอาหาร เราก็ไปให้เขาปรุงให้ค่ะ ข้างบนก็จะมีหลายร้านนะคะ ลองเดินดู เราก็ไม่รู้ว่าร้านไหนทำอร่อย แต่เราเลือกร้านที่มีคนนั่งกินเยอะๆค่ะ และนี่คือเมนูที่เราได้มาค่ะ ซุปหม้อนี้ร้านแถมมาให้ ปูอร่อยมากเลยทุกคน กินเสร็จก็มาเดินเล่นต่อที่เดอะฮุนไดโซล เป็นห้างใหม่ห้างสวย รวมแบรนด์ทุกอย่างที่คนเกาหลีเขาคิดไว้ในนี้เลย แนะนำอย่ามาเสาร์อาทิตย์นะคะ เพราะคนเยอะมาก สวัสดีวันที่สามค่ะ มาเดินเล่นที่หมู่บ้านบุกชอนฮันโอ๊กกันค่ะ ตรงนี้เขาก็จะมีร้านให้เช่าชุดฮันบกด้วยนะคะ มีคนเช่าใส่ถ่ายรูปกันเต็มเลย เดี๋ยวพาไปเดินดูบรรยากาศในหมู่บ้านกันค่ะ มาช้อปปิ้งต่อที่ฮันนัมย่านอีแทวอน ที่นี่เป็นย่านชิคๆของคนเกาหลี มีทั้งคาเฟ่ร้านอาหารแล้วก็เสื้อผ้าแบรนด์เกาหลีฮิตๆ ว้ามาช้อปปิ้งต่อที่ฮงแด วันนี้เป็นวันช้อปปิ้งทั้งวันเลยนะคะ เพราะพรุ่งนี้จะกลับไทยแล้ว แต่ก่อนจะช็อปเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันก่อนค่ะ นี่ร้านนี้เลยทุกคน ดูรีวิวมาน่ากินมาก เดี๋ยวเรามาลองกันค่ะ เราสั่งปลาหมึกกับหมูสามชั้น เด็ดมากทุกคน ตอนท้ายเขาจะเอาข้าวแล้วก็ไข่กุ้งมาคลุกกับซอส อร่อยมากทุกคนแนะนำเลยกินอิ่มแล้วช้อปปิ้งยาวๆไปเลยค่ะ Morning เช้าวันที่สี่ค่ะ เดี๋ยววันนี้จะกลับไทยแล้ว เช้านี้เราก็เลยมาเดินเมียงดงแถวโรงแรม เดี๋ยวเราหาข้าวกินแถวนี้แล้วก็เดินเก็บตกซื้อของฝาก แล้วก็นั่งบัสไป airport ขึ้นป้ายเดิมที่เราลงตอนขามาเลยค่ะ มื้อเช้าของเราร้านนี้เลย อยู่ในเมียงดงเลยนะคะ เดินเข้าซอยนี้ไปเลยค่ะ ทุกคนเครื่องเคียงให้เยอะมาก ซุปมาแล้วเดือดๆเลย อันนี้ซุปกิมจิ จานนี้บีบิมบับ บูโกกิหมู ส่วนนี้ไข่ตุ๋นน่ากินมาก แนะนำเลยร้านนี้ เหลือเวลาอีกชั่วโมงหนึ่งต้องไปสนามบินค่ะ เราเลยแวะมาลอตเต้ยังมาช้อปปิ้ง ร้านนี้เลยค่ะทุกคน ชอบเสื้อร้านนี้น่ารักมาก เผื่อเวลาทำ tax refund ที่สนามบินกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ